พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะคะ เป็นวันเด็กแห่งชาติ ดังนั้นคุณเล่าเราขยายวันนี้แฟงอยากชวนคุยเรื่องสุขภาพ แต่เป็นสุขภาพจิตในเด็กค่ะ เพราะปัจจุบันเด็กและเยาวชนมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้า มีปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นนะคะ วันนี้แฟงเลยชวนขยายเพื่อหาทางช่วยกันสร้างสังคมสุขภาวะทางจิตที่ดี mental well-being ค่ะเพราะนาทีนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่จากการสำรวจพบว่าเด็กไทยมากกว่า 100,000 คน มีความเสี่ยงเรื่องสุขภาพจิตและอยู่ในภาวะที่น่ากังวลนะคะ 5 ปีที่ผ่านมาค่ะจากการรวบรวมข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข พบว่าแนวโน้มการฆ่าตัวตายเริ่มสูงขึ้น เฉพาะปี 2567 ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขกำหนดเกณฑ์ชี้วัดอัตราการฆ่าตัวตายไว้ไม่เกิน 8 คนต่อแสนประชากรนะคะ ถ้าเกินตัวเลขนี้เท่ากับว่าสภาพสุขภาพจิตของคนในสังคมไทยน่ากังวลค่ะ ซึ่งภาพรวมทั้งประเทศอัตราการฆ่าตัวตายอยู่ที่ 7.38 คนต่อแสนประชากร ภาพรวมยังไม่เกิน แต่ที่น่าสนใจเราเจาะดูข้อมูลในเขตสุขภาพที่ 1 ภาคเหนือนะคะ มี 7 จังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงถึง 12.19 คนต่อแสนประชากร สูงที่สุดคือที่จังหวัดน่าน เชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอนค่ะ ในจำนวนนี้มีข้อมูลพบว่ากลุ่มวัยรุ่น มีแนวโน้ม มีความเสี่ยง เรื่องโรคทางจิตใจและภาวะการฆ่าตัวตายมากขึ้นนะคะ เราเจาะดูเฉพาะเรื่องสุขภาวะทางจิตในเด็กและเยาวชน จากการสำรวจข้อมูลกลุ่มเด็กและวัยรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 360,069 คนค่ะ สำรวจผ่านแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in ในช่วงปี 65 ถึงปี 67 พบว่าเด็กและวัยรุ่นมีความเสี่ยงเรื่องโรคซึมเศร้ามากขึ้นนะคะ ตัวเลขอยู่ที่ 39,105 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 10.86 และเสี่ยงเรื่องฆ่าตัวตายจำนวน 65,951 คน คิดเป็นร้อยละ 19.2 จากข้อมูลถ้ารวมร้อยละ 2 ตัวเลขนี้ เราจะพบว่าเด็กและวัยรุ่นของไทยร้อยละ 29.98 อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วง สภาพจิตใจกำลังน่าเป็นห่วงค่ะสำหรับปัญหาทางสุขภาพจิตที่พบบ่อยๆในวัยรุ่นคือ 1 ภาวะซึมเศร้านะคะ ซึมเศร้าเป็นภาวะความผิดปกติทางอารมณ์ที่เกิดจากสารเคมีในสมองทำให้เศร้าเสียใจคิดลบ บางคนบอกรู้สึกว้าเหว่ 2 คือภาวะความวิตกกังวลในหลายๆด้านค่ะ เช่นกังวลเรื่องการเรียนการเงิน การถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นจนทำให้เกิดความรู้สึกคิดลบกับตัวเอง 3 คือความกังวลเฉพาะอย่าง อันนี้เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นต่อเหตุการณ์นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับวัตถุ เกิดขึ้นกับบุคคลจนไม่สามารถใช้ชีวิตได้ เช่นบางคนอาจจะกลัววิชาวิทยาศาสตร์เลยหลีกเลี่ยงการเข้าห้อง อีกข้อค้นพบคือความวิตกกังวลด้านสังคมค่ะ เช่นเมื่อต้องแสดงออก ต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียน บางคนก็อาจจะรู้สึกวิตกกังวลได้อีกอย่างหนึ่งคือการเสพติดอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลซึ่งขยายตัวมากขึ้นเนี่ยนะคะ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะเริ่มจากการใช้เครื่องมือใช้อินเทอร์เน็ตในการลดความเครียดต่างๆ แต่พอใช้นานเกินไปทำให้ไม่สามารถหักห้ามใจในการเลิกใช้ได้ ก็นำไปสู่การเสพติดอินเทอร์เน็ตในที่สุด พอเสพติดก็กลายเป็นผลลบ